สวัสดีครับทุกทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ โอ้ ฝนตกพี่น้องเอ้ย บ่ได้นะครับ ถูกน้ำท่วม จะไปอัปเดตนะครับ นับเงินนับทองนะครับ อ๋อ เป็นบ่าวเป็นสาวแล้ว ไม่ได้มาหาหลายวัน เป็นบ่าวเป็นสาวแล้ว นับเงินนับทองก็จะออกไม่ได้นะครับ โตแล้วนะครับ นี่ก็โตแล้วนะครับ โตเท่ากันกับตัวที่ 3-4 ปีเลยครับ นี่เพิ่งปีกว่าๆ เองนะครับเนี่ย ยามฝนตกก็จะอยู่แต่ในคอกนะครับ อยู่แต่ในคอก ก็หาฟางหาอะไรมาให้ คนก็ออกไปหาหญ้าไม่ได้ มาดูว่านับเงินนับทอง จะอยู่ยังไงนะครับ นี่ไงครับ ฝนก็ตก นี่ก็เริ่มผสมแล้วนะครับ แม่นับเงินนับทอง เริ่มผสมแล้ว นี่ก็ผสมแล้ว ผสมสี่ตัวนะครับ นี่ก็เป็นของน้องฟิวเขาครับ ข้าวหลังคอกวัว พี่น้องเอ้ย เขียวชอุ่มเลย ตอนนี้รอดแล้วนะครับ เพราะว่าตอนดำนาใหม่ๆ ก็น้ำก็ไม่มีนะครับ ได้สูบน้ำ หอยเชอรี่ก็เยอะนะครับ ได้ดูดน้ำขึ้นมาจากนู่นนะ หลังคอกวัวนะครับ ก็เลยได้น้ำตรงนั้นมาหล่อเลี้ยงนะครับ ก็เริ่มโต เริ่มโต เริ่มโต ถ้าโตขนาดนี้แล้วหอยเชอรี่ก็จะไม่สามารถกัดได้นะครับ ฝั่งนาชาวบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใบขาวๆ ที่เห็นแต่น้ำนะครับ โดนหมดเลยครับ โดนหอยเชอรี่กัดหมด หลังคอกวัวก็จะสวยงามประมาณนี้ ไม่รู้จะใบเยอะ ใบจะเป็นพวงเลย ไม่รู้จะเป็นยังไง ยังไม่รู้เลยนะครับ ส่วนมากมันกะเข้ากับฮวงใหญ่ แต่ว่าผลิตผลมันก็สิบ่ค่อยเต็มปานใดนะครับ ถ้ามันโพดปุ๋ย ภาษาบ้าน ปุ๋ยเยอะเกินไปนะครับ แต่ปีหน้านี่รับรองนะครับ เพราะว่าน้ำปุ๋ยนี่ก็จะกระจายไปทั่วนี่ครับ ก็ทำไม่เยอะนะครับ มันเดี๋ยวนี้เฉลี่ยแล้วค่าทำนานี่ กับซื้อข้าวกินนี่เท่าๆ กันแล้ว แต่ว่าทำไปทำไมนะครับ มันก็เป็นความทำมาแต่พ่อแต่แม่นะครับ ก็ต้องทำนะครับ เพื่อจะได้ดูแลได้ออกกำลังกายนะครับ ตอนนี้ก็ก่อนไปทำงานก็มาอัปเดตให้ FC ได้ดูนะครับนะ ซึ่งก็ฝนก็ตกตั้งแต่ตี 5 ละ ออกไปซื้อของ เตรียมตัวจะไปทำงาน ก็เลยมาอัปเดตว่า นานแล้วไม่ได้ถ่ายนับเงินนับทอง นับเงินนับทองก็ยังอยู่นะครับ เรา เป็นทรัพย์สินของลูกชายนะครับ เพิ่นก็รวบรวมได้แค่นี้แหละ เด็กน้อยนะครับ ตามกำลังเด็กน้อยที่สร้างฐานะใหม่ สร้างครอบครัวใหม่ ก็ได้แค่นี้ก่อน ยังไม่ได้ขาย โชคดีคลอดออกมาได้เป็นตัวเมียทั้งหมด ก็ต้องผสมพันธุ์ ผสมพันธุ์ไว้ ถ้าได้ลูกออกมาอีกก็จะเป็นผลกำไรนี่ครับ <coughs> ตอนนี้ก็ยังสั่งหินสั่งทรายเข้าไม่ได้นะครับ น้ำท่วมหมดเลย น้ำนี่ก็จะไหลลงคลองครับ ไหลลงคลองหน้าบ้าน ถ้าตกอีกท่วมแน่นอนเลยนะครับ เพราะส่วนนี้ก็เป็นส่วนต่ำอยู่นะครับ ตกแน่นอน กำลังแก้ไขอยู่ว่าจะทำยังไงดี นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ พามาแวะมาดูว่านับเงินนับทองอยู่ยังไงนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ